สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว RC ทุกคนนะครับ หรือคนที่เริ่มหันจะมาเล่นเครื่องบินบังคับนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทำคลิปแนะนำเกี่ยวกับท่านที่สอบถามเรื่องการซื้อขายมาว่าเครื่องบินบังคับ RC เขาเล่นกันยังไงขายกันยังไงอันดับหนึ่งนะครับ การซื้อขายก็จะมีชุดพร้อมบินก็คืออุปกรณ์ครบเซตต่อไปก็จะเป็น ลำพร้อมชุดไฟและต่อไปก็จะเป็นลำเปล่าประเภทนี้ก็จะเป็นการสั่งประกอบนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญที่ผมอยากจะแนะนำมือใหม่ๆนะครับ ศึกษาการฝึกบินก่อนนะครับ สมมุติว่าเราไปฝึกบินในซิมหรือบินในคอมมาเราพยายามฝึกบินให้ลงจอดได้อย่างชำนาญที่เดิมอย่างชำนาญ แล้วก็กะระยะความแม่นยำได้อย่างชำนาญ เราจะได้รู้อาการของการควบคุมเครื่องบินนะครับ ถึงจะบินจริงได้นะครับ ก่อนอื่นคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ เป็นตัวอย่างสินค้าด้วย แล้วก็การจัดใส่อุปกรณ์ด้วยนะครับ ที่มือใหม่ที่จะต้องรู้ราคาเริ่มต้นเลยนะครับ3แบงค์เทานะครับ3แบงค์เทาหรือถ้าซื้อประกอบเองเน้นของประหยัดเน้น save ราคาประหยัดเราก็ศึกษาว่าเราใช้มอเตอร์แบบไหน ใส่กับลำอะไรลำทำเองไหมอะไรไหมมันก็จะได้ลดราคาลงไปนะครับ เพราะว่าของราคาขึ้นอยู่กับ step ของยี่ห้อด้วยของฟังก์ชันในการใช้งานด้วย step นี้จะต่างกันเลยแหละเรื่องราคานะครับ แต่สิ่งที่เราควรศึกษาก็คือพื้นฐานที่เราจะเริ่มเล่นคือเครื่องบินบังคับ แต่ถ้าเกิดเป็น RC เราก็จะมาซื้อรีโมทแยกได้ซื้อที่ชาร์จแยกได้จะเอาฟังก์ชันไหนราคาเท่าไหร่ step เท่าไหร่ แล้วก็จะมาซื้อแบต แยกได้ราคาเท่าไหร่ step เท่าไหร่ ลำก็เลือกรุ่นรุ่นไหนที่เราแนงฝึกบิน รุ่นไหนที่เราอยากได้รุ่นไหนที่เริ่มต้นอย่างเงี้ย แต่ละรุ่นแต่ละฟังก์ชันก็จะใช้อุปกรณ์ไม่เหมือนกันนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะมาแนะนำ อุปกรณ์ที่เครื่องบินบังคับที่จะต้องซื้อนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ประเภทของอุปกรณ์ที่เครื่องบินบังคับเราต้องใช้นะครับ ก่อนอื่นก็เป็นใบพัดคู่กับมอเตอร์มอเตอร์ใส่ตาม KV นะครับ ใบพัดศึกษาด้วยนะครับว่า KV เท่านี้สมควรที่จะใส่ใบพัดเท่าไหร่ แล้วก็ servo ก็มีหลายราคา มีตั้งแต่100 120 ขึ้นไป stopper ล็อกเหล็กปลั๊กชุดล้อ control แท่นมอเตอร์ speed control รีโมท แล้วก็ ชุดล้อไอเนี้ยรีโมทไปแล้ว แล้วก็แบตเตอรี่เอย ที่ชาร์จเอยเงี้ยคือของพวกเนี้ยเป็นอุปกรณ์ที่ซื้อแยกได้ก็จะมีสายวายสายต่อเหล็กฉากต่างๆนานานะครับเนี่ย ตอนนี้พอดีได้ลงสินค้าสต็อกของใหม่กันเลยยังไม่ได้จัดของก็เลยมาทำคลิป speed ก็มีฟังก์ชันหลายฟังก์ชันอย่าง 40A ตัวนี้เป็น V2 นะครับ V2 ตัวนี้สามารถ กลับมอเตอร์ได้นะครับแต่ต้องเข้าไปตั้งค่าตามสเปคนะครับอันนี้ 30A ก็อยู่ที่ 400 อันนี้ 490 ต่างกับ90 บาทณราคาตอนนี้นะครับราคาเครื่องบินหรือราคาอุปกรณ์จะมีขึ้นมีลงนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะแนะนำเป็นเซตพร้อมบินเซตพร้อมบินนี่หมายถึง ครบเซตคือเอาไปแล้วบินได้เลยครับประกอบพร้อม เซตพร้อมบินน่ะ สำหรับมือใหม่ step แรกนะครับ step ชุดพร้อมบินนะครับมือใหม่ที่เราจะต้องซื้อมีอะไรบ้างนะครับนี่ก็จะหมดนี่เลยนะครับ step นี้อุปกรณ์ตามนี้นะครับตอนนี้ก็ที่ผมจัดอยู่ก็ประมาณ5แบงค์เทานะครับ ประมาณ5แบงค์เทาแล้วก็ อยู่ที่ว่าจะประกอบเองหรือประกอบให้ไปเลยถ้าประกอบให้ไปเลยก็จะมีค่าจัดส่งที่ สูงขึ้นมาหน่อย ก่อนอื่นนะครับแล้วก็จะมาเรียนรู้ในการใช้อุปกรณ์ก่อนอื่นนะครับชุดนี้เป็นชุดบอกไว้ก่อนนะครับว่าครบเซตพร้อมบินนะครับเอาไปบินได้เลย รีโมทนะครับรีโมทคอนโทรลนะครับ รีโมทคอนโทรลก็ step นี้นะครับ FlySky i6X นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ราคาดีแล้วก็ใช้งานดีเป็นยอดนิยมในรีโมทก็จะมี receive มาให้พร้อมนะครับครบเซตนะครับอุปกรณ์ของรีโมทต่อไปจะเป็นเครื่องชาร์จเครื่องชาร์จก็จะมี B3 ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ราคาเบาที่สุดก็จะเป็นตามฟังก์ชันนะครับถ้าตัวดีก็ขึ้นมาก็อัปเกรดขึ้นมาก็ตัวละ900กว่าบาทอันนี้อยู่ที่ประมาณ200กว่าบาทต่อไปก็จะเป็นแบตนะครับแบตฟังก์ชันนี้ก็ประมาณ400กว่าบาท แบตเตอรี่นะครับต่อไปลำนี้เป็นคอนเทนเนอร์จะใช้สาย Y นะครับเราต้องใช้สาย Y นะครับ speed control จะใช้ Skywalker 30 แอมป์นะครับ Skywalker 30 แอมป์ <coughs> รับได้ 2-3 เซลล์นะครับ แล้วก็ ดู speed ไม่มีปลั๊กนะครับเราก็ต้องซื้อปลั๊กเสริมนะครับมอเตอร์ใช้ ตัวนี้เป็นตัวคอนเทนเนอร์นะครับมอเตอร์ใช้ 2212 1400 kV นะครับ 2212 1400 kV จะเป็นใบเบอร์8นะครับ86ก็ได้84ก็ได้นะครับต่อไปเราก็จะมาซื้อ servo ตัวนี้ผมจะจัดให้เป็นตัว Tower Pro แท้นะครับตัวนี้เป็นเฟืองขาวนะครับถ้าเฟืองดำก็จะราคาสูงขึ้นมาอีกนะครับตาม step ของนะครับราคาตาม step ของนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ120 บาทนะครับมันเป็น power ตัวนี้เป็นคอนเทนเนอร์ใช้หมด4ตัวนะครับ4ตัว4ตัวแต่ถ้าเกิดว่าเป็น F22 แบบลำนี้ครับลำนี้เขาจะ ลูกค้า จัด step เป็นลำพร้อม servo ลำพร้อม servo เราก็จัดให้ครับอันนี้มารับเองนะครับ ลำพร้อม servo อันนี้มารับเองนะครับนี่ แล้วแต่ step นะครับต่อไปเราก็มาดูว่าอันนี้ชุดล้อต่างๆนะครับในตัวลำของผมก็จะมี ก็บางครั้งก็ต้องขออภัยนะครับบางทีตัวลำขาดตลาดนะครับเนื่องจากบางทีผมทำไม่ทันนะครับ ตัวเทรนเนอร์นะครับปีก1 เมตร 10 เซนนะครับก็มีความใหญ่นะครับ นี่คือ step ที่1นะครับที่ลูกค้ามือใหม่ที่จะต้องซื้อและเลือกซื้อนะครับ เพราะว่าการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆผมก็ลงรายละเอียดไว้คลิปก่อนๆหน้าแล้วนะครับต่อไป step ที่2 step ที่2ก็คือ ลำพร้อมชุดไฟนะครับ ลำพร้อมชุดไฟ ลำพร้อมชุดไฟก็จะได้ประมาณนี้นะครับ1ก็คือในตัวลำเนี่ยจะใช้อะไรบ้างมอเตอร์หรือ servo speed control stopper อย่างเงี้ยหรือชุดล้อหรือลำแต่ละลำอย่างเงี้ยชุดล้อไม่มีชุดล้อไม่มีแล้วก็มี servo 2ตัวอันนี้ใช้ servo 4ตัวนะครับราคาก็อัปเกรดต่างกันไปตามอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ตัวเนี้ยเป็นเทรนเนอร์เหมาะสำหรับฝึกบิน อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็น พื้น มอเตอร์ 1,400 kV เหมาะสำหรับเครื่องบินประเภทนี้นะครับถ้า kV สูงก็เหมาะสำหรับเป็นประเภทนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาดู ใช้ servo 4ตัวก็จัดไปเลยครับของที่อยู่ในลำนี้ประเภทชุดไฟนะก็คือได้ไปทั้งหมด ยกเว้น receive นะครับเพราะว่ามีท่านพี่ๆถามมาเยอะว่ามี receive แถมให้ไหม receive ไม่ได้อยู่ในโหมดนี้นะครับ receive จะไปอยู่ในโหมดพร้อมบินนะครับ ก็คือ step เนี้ยก็จะราคาก็จะลดลงมาเยอะเลยนะครับ เยอะมากๆ step เนี้ยก็คือว่าเรามี step นี้อยู่แล้ว step เนี้ยรีโมทตัวนี้สามารถเอาไปจูนเข้า ได้20ลำนะครับในฟังก์ชันเนี้ยสามารถควบคุมได้20ลำนะครับ ไอ้ step เนี้ยก็จะสามารถที่จะ ซื้อและไปซื้อ receive เพิ่มนะครับถ้าเรามีเครื่องบินหลายลำเริ่มมีลำที่2ให้ซื้อเนี่ยแยกต่างหากมีขายนะครับตัวนี้มีขายแยกต่างหากถ้าเรามี10ลำก็ซื้อ10ตัวนะครับใส่ไปตัวละลำนะครับตรงนี้จะมีโหมดเพื่อที่จะจำมีโหมดให้จำมีโหมดให้จำว่าเราจะเล่นลำไหนมีโหมดตั้งชื่อด้วยนะครับ Trainer Spotter F22 เราก็เลือกเล่นได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น step พร้อมชุดไฟนะครับก็อยู่ที่ว่าจะประกอบให้พร้อมหรือไม่ประกอบให้พร้อมแล้วแต่ความสะดวกของลูกค้านะครับประกอบเองก็ได้จะได้ถูกในค่าส่งและค่าประกอบ ต่อไป step สุดท้ายนะครับสำหรับผู้เล่นที่มีอุปกรณ์อยู่แล้วก็คือ ลำเปล่า ครับลำเปล่าที่มีให้ไปก็จะมี step แรกการซื้อลำเปล่าตัวนี้จะใส่ล้อผมจะขายโดยที่เลือกเอาล้อก็ได้ไม่เอาล้อก็ได้ถ้าไม่เอาล้อก็อยู่ในราคาที่ตอนนี้อยู่ที่ราคา650 บาทลำเปล่านะครับในตัวลำก็จะมีมาให้ครบนะครับ มีลวดคันชักก็มีนะครับนี่จุดนี้ผมก็ไม่ให้ละวิธีการประกอบผมก็ลงคลิปไว้แล้วนะครับเดี๋ยวคลิปการประกอบคลิป สอนบินเลยแล้วก็คลิปการเช็คมอเตอร์ใส่ลำอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะแชร์กดแชร์ลิงก์ไว้นะครับนี่ในลำเปล่าก็จะมีเนี่ยครับ ฮอน มีลวดมีฮอนมีคันชักมียางรัดพร้อมนะครับถ้าเกิดเอาชุดล้อเราก็จัดสเต็ป ชุดล้อใส่ไปเลยครับ ชุดล้อนี่ก็ ราคาไม่แพงนะครับมันอยู่ที่ผู้เล่นจะสะดวกสบายสเต็ปไหนนะครับเนี่ยจะมีชุดล้อนะ ชุดล้อเป็นชุดอุปกรณ์ครบเซตนะครับแล้วก็วิธีการฝึกบินอะไรเดี๋ยวผมก็จะจัดไว้ในชุดนี้นะครับ สาเหตุที่เครื่องบินบังคับผมไม่สามารถระบุราคาตายตัวได้ก็เพราะเหตุนี้นะครับ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างแตกต่างกัน ด้วยราคาด้วยฟังก์ชันเพราะฉะนั้นการจัดอยู่ที่ลูกค้าเลือกเล่นสิ่งสำคัญ ขอให้ลูกค้าไปดูว่าเราชอบเครื่องบินประเภทไหนและประเภทไหนที่เราอยากจะเล่นเครื่องบินรุ่นอะไรชื่อรุ่นอะไรเพราะหนึ่งรุ่นอาจจะออกมา 5-6 ค่ายหรือทำกันหลายค่ายแต่ละรุ่นทำไม่เหมือนกันออกแบบไม่เหมือนกันการเล่นก็ไม่เหมือนกันนะครับใช้อุปกรณ์ก็ไม่เหมือนกันนะครับ F22 ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้มีทั้งหมด ก็เฉพาะ F22 รุ่นเดียวนะครับมีทั้งหมด8แบบนะครับที่ผมได้ทำคลิปวิดีโอมาในช่อง YouTube นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างเบื้องต้นนะครับนี่ยังไม่รวมกับของพี่ๆที่ทำออกมาขายในท้องตลาดนะครับอาการเล่นก็จะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำให้มือใหม่ศึกษาดูกันก่อนเยอะๆนะครับเรื่องการ เลือกเล่นเครื่องบินบังคับครับเล่นให้สนุกสนานนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับฝึกบินด้วยนะครับสวัสดีครับ